ตัวน,นี้มันจะเป็น, Smart Pad นอ,อินฟินิตสมาร์ทแพดเนาะโมเดลของมัน X หกห้าสองห้านะอาการก็คือติด,ดล็อกรหัสจอมาเนาะบูชอรหัส วันนี้เขามาจะมาริเซตเครื่องน้ำกันเนาะริเซตเครื่องเพื่อปลดล็อกรหัสเียนะก่อนอื่นเขาก็ปิดเครื่องก่อน หลังจากปิดเครื่องแล้วเขาก็จะมายั่นปุ่มปุ่มปิดเปิดนี้กับปุ่มเสียงลงนี้พร้อมกันเนาะนั่นปิดเปิดกับเสียงลงพร้อมกันมันขึ้นหลังจากขึ้นหน้าโลโก้อินฟินิลนะเขาจะวางปุ่มปิดเปิดเหลือไว้เพียงแต่ ปุ่มเสียงลงเท่านั้นเนาะทำจะออกมาหน้านี้มันจะยันปุ่มเสียงลงในเลื่อนเลื่อนมาตัวนี้เนาะมาที่เลือกตัวที่ตัวนี้ w i p ด Data หรือ Factory Reset เนี่ยนะตากาเลือก Format Data เนาะ เอาเรื่นี้มาถือว่าสำเร็จเนาะดาตตาวีความพิีหมาเพราะว่าสำเร็จแล้วก็ยันปุ่มปิดเปิดนี้เพื่อให้มันเปิดเครื่องขึ้นมาอีกแล้วเขาก็จะรอมันเปิดเครื่องขึ้นมากันเนาะ จากที่มันเปิดเครื่องได้ในนี้แล้วเขาก็กระยั่นถัดไปเนาะถัดไปเรื่อยๆฮอตหน้าไวไฟนี้ถ้ามีตัวสกิปนี่ยฮก็นั่นตัวข้ามนี่ไปเนาะ มัน้ามไปเรื่อย เรียบร้อยเนาะ